สีสันของเหยี่ยวแดงไม่เหมือนเหยี่ยวชนิดใด เห็นแค่ครั้งเดียวก็จำได้แล้ว บริเวณหัว ทั้งหมดรวมทั้งคอ และหน้าอก เป็นสีขาว แต่ก้านขนเป็นสีค่อนข้างดำ จึงดูคล้ายกับว่ามีลายดำดำลางลางปนอยู่ด้วย เนื่องจากสีขาวโพลนของมันนี่เอง จึงทำให้ชาวตะวันตกเรียกมันว่าบรามินีคายเพราะทำให้เขานึกถึงพวกพราหมณ์ในประเทศอินเดียที่ชอบห่มผ้าขาวทั้งตัว ส่วนที่เหลือองค์ลำตัวทั้งหมดคือหลัง ไหล่ ตะโพก และขนคลุมโคนหาง ขนหาง รวมทั้งขนคลุมปีก ขนกลางปีก ด้านนอก และด้านใน ท้อง ขนคลุมใต้โคนหาง และขนโคนขาเป็นสีน้ำตาลปนแดงซึ่งสวยมาก โดยเฉพาะในเวลาที่มันร่อนอยู่ท่ามกลางแสงแดดจัด บริเวณปลายหางมีสีจางเล็กน้อยจนออกเทา ส่วนขนปลายปีกเป็นสีดำ ในเวลาที่มันบินตีโค้งร่อนไป เราแลเห็นใต้ปีกของมันเป็นสีน้ำตาลปนแดงเช่นกัน สีขาวโพลน กับสีน้ำตาลแดงตัดกันเด่นชัดมาก จนน่าจะเรียกได้ว่าสวยกว่าเหยี่ยวใดๆตากองมันเป็นสีน้ำตาล และมีหนังเปลือยเปล่ารอบๆรูจมูกเป็นสีเหลือง ปากสีคล้ำคลำขา และนิ้วเท้าเป็นสีเหลืองมน